ทุกช็อตทุกช็อต หล่อมากๆเลยค่ะพ่อเอกพี่วงจันทร์ เออสวยงาม งาพ่อเอกเป็นสีทองด้วยเหมือนมีแสงออกมาด้วยเนาะพี่วงจันทร์ เออภาพสวยมากใช่ใช่แม่กุล ดูสิโหยเป็นเงาเงางาเป็นสีทองค่ะ ใช่เป็นสีทองแบบเหมือนมีแสงออกมาเลยอะ สะท้อนกับแสงแดดไง ตัวเป็นสีชมพูงาเป็นสีทองเหลือง แล้วก็กินแบบสบายอารมณ์ เป็นไงล่ะหล่อจริงๆเลย อืมใช่ใช่เลยจ้า ฮ่า
สวัสดีครับมีบรรยากาศยามเย็นจาก ถนนโฉงเฉง ไม่อยู่ผ่านบ้านมอไซค์ วันนี้เรากินต้มไก่นะวันนี้เอาไก่มาจากบ้าน
อืม ก็ต้องซื้อเครื่องมาต้มอยู่นี่สับต้มโอ้ยบุญมี ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง กำลังนินทาไม้ละ
โอ้ เต็มปากเลยเต็มปากเต็มคำได้เลย
ก็ไปชมพูอะ ต้องเอฟเฟกต์ไหนวะ โอ้ยปวดแขน อ๋อ ใช้ผิดอัน ต้องพับแบบ นี่ โอเค เดี๋ยวแนวแนว พอได้ <laughs> โอ้โห อันนี้ได้ละได้ละ แบบนี้ เออ นี่แหละ นี่แหละ เอามันมาได้วะอันนี้ อืม อืม
มันไล่นกกันปุ๊บปังปุ๊บปัง
โอ้ย ปวดคอ ปวดแขน
ต้องการไหมพัดลม นะ ถ้าต้องการพัดลมต้องมานั่งข้างๆจะได้รับอานิสงส์
<laughs> อืม มือสองขายไหม200มือสอง ขายต่อ มีรับอานิสงส์มีการให้เรารับอานิสงส์ก่อน โซลาร์ซาว
บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
พี่วงจันทร์หัวใจพลังบวกจ้า ขอบคุณค่ะ พระเอกสวยงามตลอดเห็นไหม สวยไหมน่ะ โอ้โห สวยแบบ สวยแบบตะโกน
สวย
สวยแบบตะโกนเลย สวย <chuckles>